สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่จะช่วยจุดประกายและส่งเสริมการพัฒนาตัวเอง การทำงาน ความสุขในชีวิต และความก้าวหน้าในอาชีพ นั่นก็คือ การสร้างนิสัยการทำงานที่ดีครับ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า เราคือผลรวมของนิสัยของเรา และมันเป็นความจริงแท้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จส่วนตัว หรือว่าความสำเร็จในการทำงาน ล้วนมาจากนิสัยที่เราสร้างขึ้นมาในแต่ละวัน ลองสังเกตดูสิครับ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะมีนิสัยการทำงานบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมีวินัย การจัดระเบียบ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่การจัดการกับความเครียด การสร้างนิสัยการทำงานที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันคือกระบวนการที่ต้องอาศัยความเข้าใจ ความสม่ำเสมอ และความตั้งใจ วันนี้ผมจะพาคุณไปเจาะลึกถึง สาม หัวข้อหลักๆ ที่จะช่วยให้คุณสร้างนิสัยการทำงานที่ดีได้อย่างยั่งยืน และนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ เทียม หัวข้อที่ หนึ่ง การจัดการเวลาและวางแผนงาน นี่คือหัวใจสำคัญของการมีนิสัยการทำงานที่ดีเลยก็ว่าได้ครับ เพราะถ้าเราบริหารจัดการเวลาไม่ดี วางแผนงานไม่เป็น เราก็จะรู้สึกว่ามีงานค้างตลอดเวลา วิ่งไล่ตามงาน และสุดท้ายก็ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพ เคล็ดลับครับ หนึ่ง. สร้าง to do list ที่เป็นไปได้จริง แทนที่จะ list ทุกอย่างที่ต้องทำลงไป ลองแบ่งงานใหญ่ให้เป็นงานย่อยๆ ที่จัดการได้ง่าย และจัดลำดับความสำคัญของงาน เช่น ใช้หลัก Eisenhower Matrix การ list งานที่มากเกินไปจะทำให้คุณท้อตั้งแต่ยังไม่เริ่ม สอง. ใช้เทคนิค time blocking แบ่งเวลาแต่ละช่วงของวันเพื่อทำงานเฉพาะอย่างที่กำหนดไว้ เช่น ช่วงเช้า เก้า นาฬิกาถึง สิบเอ็ด นาฬิกา โฟกัสงานที่ต้องใช้สมาธิสูง บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงสำหรับตอบอีเมลและประชุม การกำหนดเวลาที่ชัดเจนจะช่วยลดสิ่งรบกวนและเพิ่มโฟกัส สาม. หลีกเลี่ยงการทำหลายอย่างพร้อมกัน หรือที่เราเรียกกันว่า multitasking แม้จะดูเหมือนเราทำอะไรได้เยอะ แต่จริง ๆ แล้วการทำหลายอย่างพร้อมกันทำให้ประสิทธิภาพลดลง และอาจนำไปสู่ข้อผิดพลาดได้ ลองเลือกทำทีละอย่างอย่างเต็มที่ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง สี่. กำหนดเวลาพักสั้น ๆ ครับ การพักสมองเป็นสิ่งจำเป็น ใช้เทคนิค Pomodoro เทคนิคคือทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที ทำซ้ำ สี่ รอบ แล้วพักยาวขึ้น สิบห้าถึงสามสิบ นาที การพักจะช่วยให้สมองได้รีเซ็ตและกลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผม หัวข้อที่ สอง การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โลกยุคนี้เปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ ถ้าเราหยุดนิ่งก็เท่ากับเราถอยหลัง การมีนิสัยรักการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จะทำให้เราก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง เคล็ดลับครับ หนึ่ง จัดสรรเวลาสำหรับการเรียนรู้ ไม่จำเป็นต้องเรียนอะไรที่ซับซ้อนใหญ่โตครับ แค่วันละ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก็เพียงพอแล้ว อาจจะเป็นการอ่านบทความที่เกี่ยวข้องกับงาน ดูวิดีโอสัมมนาสั้นๆ หรือฟังพอดแคสต์อย่างที่คุณกำลังทำอยู่นี้แหละครับ สอง ตั้งเป้าหมายในการเรียนรู้ที่ชัดเจน อยากเก่งอะไร อยากรู้เรื่องอะไรเพิ่ม การมีเป้าหมายจะช่วยให้คุณมุ่งแน่น และเลือกแหล่งเรียนรู้ได้อย่างมีทิศทาง สาม เปิดใจรับ feedback ไม่ว่าจะเป็นจากหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้า feedback คือของขวัญที่จะช่วยให้เราเห็นจุดอ่อนและจุดแข็งของตัวเอง และนำไปปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นได้ สี่ ลองทำสิ่งใหม่ๆครับ ออกจาก comfort zone บ้าง ลองเรียนรู้ทักษะที่ไม่เคยทำมาก่อน หรืออาสาทำโปรเจกต์ที่ท้าทาย สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตอย่างก้าวกระโดด ผม หัวข้อที่ สาม การดูแลสุขภาพกายและใจ ฟังดูอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานโดยตรงแต่เชื่อผมเถอะครับว่า สุขภาพกายและใจที่ดีคือรากฐานสำคัญของนิสัยการทำงานที่ดี ถ้าเราเหนื่อยล้า อ่อนเพลียหรือเครียดสะสม ประสิทธิภาพการทำงานก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด เคล็ดลับครับ หนึ่ง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ต้องการการนอนหลับ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน การนอนไม่พอส่งผลต่อสมาธิ ความจำและอารมณ์อย่างมาก สอง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องเข้าจิมหนักๆครับ แค่วันละ สามสิบ นาที เช่น เดินเร็ว วิ่งเบาๆ หรือโยคะ ก็ช่วยให้ร่างกายสดชื่น ลดความเครียด และเพิ่มพลังงานได้ สาม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เลือกอาหารที่หลากหลาย มีผัก ผลไม้ โปรตีน และลดของหวาน ของทอด และอาหารแปรรูป สุขภาพลำไส้ที่ดีส่งผลโดยตรงต่ออารมณ์และพลังงานของคุณ สี่ จัดการความเครียด หาวิธีผ่อนคลายความเครียดที่เหมาะสมกับตัวเอง เช่น การนั่งสมาธิ การฟังเพลง การอ่านหนังสือ หรือการใช้เวลากับคนที่คุณรัก การปล่อยให้ความเครียดสะสม จะส่งผลเสียต่อทั้งสุขภาพกายและใจ ห้า จัดสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ มีแสงสว่างเพียงพอ และมีอากาศถ่ายเทสะดวก สภาพแวดล้อมที่ดีจะช่วยส่งเสริมสมาธิและลดความเครียด สรุปท้ายที่สุดนะครับ การสร้างนิสัยการทำงานที่ดี ไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของเราเลยครับ เพียงแต่คุณเริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยอย่างสม่ำเสมอ และให้เวลากับตัวเองในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จำไว้นะครับว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ในทุกๆวัน ลองเลือกเพียงหนึ่งหรือสองเคล็ดลับที่คุณรู้สึกว่าสามารถเริ่มต้นได้ง่ายที่สุด แล้วลงมือทำมันอย่างสม่ำเสมอ ค่อยๆ เพิ่มทีละนิด แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในตัวเองอย่างแน่นอนครับ หากมีคำถามหรือข้อเสนอแนะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน หันมาสร้างนิสัยการทำงานที่ดี เพื่อชีวิตที่ดีดีกว่าเดิมนะครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ